กระบะสายหล่อเท่แพ็คคู่หล่อบาดใจใครๆก็มอง สวัสดีครับวันนี้พบกับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่เดิมเช่นเคยที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับและวันนี้นะครับฟิลภูมิใจนำเสนอ รถกระบะนะครับเอาใจสายซิ่งนะครับแต่งหล่อทั้งสองคันวันนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ฟิลอยู่กับรถทั้งสองคันนะครับฝั่งนี้เป็น Toyota ฝั่งนี้เป็น Isuzu บอกเลยว่าใครที่กำลังตามหารถสวยสภาพดีไม่น้อยและก็ใหม่แบบนี้สองคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับอันดับแรกนะครับฟิลจะพามาดูฝั่งซ้ายมือของฟิลกันก่อนเลยนะครับเริ่มต้นกับ Toyota Hilux Revo Smart Cab คันนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ รุ่น Z Edition นะครับ model year ปี สองพันสิบเก้า เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมซึ่งตามคอนเซปต์เขาบอกว่านะครับ เท่เร้าใจใครใครก็มองนะฮะสำหรับคันนี้เอาว่ามาดูนะครับว่าจะเท่เร้าใจขนาดไหนสำหรับรถยนต์มือสองคันนี้นะฮะถ้าเป็นรถมือใหม่ป้ายแดงสำหรับคันนี้นะครับคุณผู้ชมครับอยู่ที่ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้นะครับฟิลขายในราคาพิเศษนะครับจัดโปรโมชั่นพร้อมกับจัดเต็มในชุดแต่งเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะถือว่าราคาสุดคุ้มราคาประหยัดมาดูกันว่า สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณจะคุ้มมากขนาดไหนเริ่มต้นจากด้านหน้าของตัวรถคุณผู้ชมครับมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบหล่อเท่บาดใจนะฮะและก็ภายนอกของสีตัวรถเป็นสียอดนิยมอยู่แล้วสำหรับคันนี้นะฮะ รอยตำหนิแทบไม่มีครับคุณผู้ชมครับรอยสะเก็ดหินมองไม่เห็นเลยไม่มีเลยนะฮะ จะมีขนแมวนิดๆหน่อยๆสามารถขัดได้นะครับขัดสีนะครับผมทำขัดสีและเอี่ยมเลยนะครับเป็นขัดเคลือบแก้วนะครับภายนอกดูดีนะครับผมนี่ภายนอกฟิลอาจจะไม่ได้เน้นย้ำในเรื่องของฟังก์ชันหรือว่ารูปแบบสไตล์รถมือใหม่นะแต่ว่าทีนี้ฟิลจะมาพูดถึงเรื่องของความคุ้มค่าความโดนใจของคันนี้ว่าจุดคันนี้ตอบโจทย์ในเรื่องไหนในเรื่องของการซื้อไปแล้วคุ้มยังไงมากกว่านะฮะมาพร้อมกับ แม็กเวล นี่คุณผู้ชมครับ แม็กคันนี้เดิมทีนะฮะฟิลเพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วก็มาจัดโปรโมชั่นรีวิว เดิมทีตอนที่ยังไม่เปลี่ยนแม็กเป็นล้อกระทะสำหรับคันนี้ฟิลก็ขายในราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันแต่ทีนี้พอเปลี่ยนแม็กมาปุ๊บ คุณผู้ชมดูว่าจะเพิ่มไหมฟิลไม่เพิ่มนะบริษัทไม่ได้คิดเงินเพิ่มแต่ว่าจัดเป็นชุดของขวัญสุดพิเศษให้กับคุณผู้ชมหรือว่าลูกค้าที่ตัดสินใจที่จะซื้อคันนี้ซื้อไปแล้วนะครับได้แม็ก ครบสวยทั้ง สี่ล้อเลยนะฮะแต่งล้อเดียวคงไม่ใช่นะนะนะครับผมแต่งให้เพิ่มเลยนะครับเฉพาะล้อแม็กที่ฟิลจ่ายเงินไปเนี่ยก็ สองหมื่น กว่าบาทแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ สองหมื่น กว่าบาทเป็นเหมือนการลงทุนเพิ่มแต่ขายราคาเท่าเดิมนะฮะมีที่ไหนไม่มีนะครับแต่ว่ามงคลคาร์เซ็นเตอร์จัดหนักจัดเต็มคืออยากให้คุณผู้ชมนะครับเอาไปใช้แล้ว ประทับใจรู้สึกแบบว่า ขี่แล้วขับแล้วรู้สึกดีรู้สึก happy รู้สึก เป็นสายซิ่งขึ้นมานะครับคันนี้ตอบโจทย์นะครับผมเอาเป็นว่าแค่ล้อแม็กก็คุ้มแล้วนะครับมาดูภายนอกด้านข้างของตัวรถคันนี้มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับเป็นตัว J นะครับผมคันนี้สภาพสวยแม็กไลเนอร์นะฮะแม็กไลเนอร์ด้านหลังถือว่าสภาพสวยนะครับผมไม่เคยบรรทุกหนักมาคุณผู้ชมครับสังเกตดีๆนะ ถ้ารถบรรทุกหนักมานะครับสภาพจะเยินดูไม่ได้นะครับ จะมีรอยขีดข่วนค่อนข้างเยอะแต่คันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นคันนี้ถือว่าสวยเดิมสภาพดีแล้วก็นะครับกระบะคันนี้ไม่เคยบรรทุกหนักมาฉะนั้นแล้วมั่นใจเลยว่ารถคันนี้สวยเดิมสภาพดีเอาไปใช้แล้วคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนในราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทมาพร้อมกับนะครับท่อแต่งนะครับท่อแต่งเนี่ยสวยเลยนะนะครับผมท่อแต่งนี่สวยมากนะครับผมนะเอาใจสายซิ่งเอาใจวัยรุ่นเอาใจแฟนพันธุ์แท้ของคอซิ่งกันไปเลยนะครับกับ Z Edition ถือว่าตอบโจทย์นะครับผมคันนี้ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีสามารถเริ่มต้นจากฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผมเริ่มต้นจากฟรีดาวน์ได้เลยนะเพราะว่าคันนี้สามารถจัดเต็มจัดล้นได้เลยนะครับมาดูที่ภายในไฮไลท์ของคันนี้เริ่มต้นจาก cab ด้านหลังที่เป็น Smart Cab เปิดออกมาปุ๊บนะครับคุณผู้ชมดูได้เลยว่ารถค่อนข้างที่จะสวยใหม่ใช้งานน้อยนะครับสมบูรณ์มากๆสำหรับคันนี้นะครับผมเบาะด้านหลังนะครับใหม่พลาสติกคุณผู้ชมสังเกตเลยว่าบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงว่าเจ้าของเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะรักรถนะบางคนเนี่ยซื้อมาเฮ้ยพลาสติกต้องแกะออกนะแต่ท่านนี้บอกเลยว่าเออขอหุ้มไว้ก่อนยังไงขอให้ใหม่ไว้ก่อนแล้วกันก็ถือว่ายังคงดูดีแล้วก็รักษาดีถ้าแบบใช้งานหนักมาเนี่ยหรือว่าถ้าเด็กขึ้นเนี่ยนะครับผมข้างหลังเนี่ยจะขูดไปหมดเลยนะหรือว่าเป็นรอยเป็นคราบนะครับทิ้งคราบแต่ว่าคันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นคันนี้ยังคงใหม่สังเกตที่ตัวเบาะเลยคุณผู้ชมครับเบาะยังใหม่ตัวนี้เป็นเบาะผ้านะครับผมเบาะผ้านะนะครับก็ยังใหม่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับอ่ะจุดไฮไลท์จุดต่อไปเลยนะครับดูที่เลขไมล์เลยครับคุณผู้ชมครับเลขไมล์ของคันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเอง หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองถือว่าสภาพสวยสภาพดีมากๆเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงกันนะฮะสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงกันหน่อยนะมาดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างอ่ะนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับผมนะ นะครับมาฟังเสียงกันหน่อย นี่โอ้เสียงโคตรเร้าใจเลยครับคุณผู้ชมครับเอาบอกเลยว่าวัยรุ่นนะครับผมหรือว่าวัยทำงานก็ตามแต่ที่ชอบสไตล์นี้รถแนวนี้นะครับแต่งซิ่งแต่งหล่อโอ้โหเสียงโคตรชอบเลยนะครับมาดูภายในคุณผู้ชมครับค่อนข้างดีนะตัวนี้เป็นแบบว่า ตัวในส่วนของเครื่องเล่นนะครับผมมาพร้อมกับ ซี ดี นะครับผมใส่ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับผมแล้วก็ปรับฟังเพลงนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้โทรศัพท์เชื่อมต่อได้นะฮะมาพร้อมกับแอร์แบบแมนนวลนะครับช่องวางของต่างๆเป็นเกียร์ธรรมดาคันนี้นะครับตัวเบาะเองนะครับผมค่อนข้างจะใหม่ค่อนข้างจะดูดีนะครับผมแล้วก็ไฟในห้องเก๋งค่อนยังติดปกตินะครับถ้าไม่ติดก็ ทำให้ติดใหม่ให้ได้นะแต่ว่ารถสวยเดิมสภาพดีติดปกตินะครับตัวพลาสติกเองนะครับตรงที่บังแดดไม่เคยแกะเลยบ่งบอกถึงว่ารถค่อนข้างดูแลแล้วก็รักษาดีนะครับสำหรับคันนี้ดีเสียงโคตรชอบเลยครับคุณผู้ชมครับมาดูที่ห้องเครื่องทีนี้นะฮะห้องเครื่องนะฮะคันนี้เป็นเอ่อเครื่องยนต์นะครับ สองจุดสี่ นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับทีนี้มาดูในส่วนของห้องเครื่องของคันนี้กัน จะไปเร็วหน่อยเพราะว่าวันนี้รีวิวสองคันนะครับ นะฮะ นี่ นะครับ นี่สำหรับคันนี้คุณผู้ชมครับบอกเลยว่าสวยมากนะฮะแล้วก็สภาพเดิมๆคันหน้าเดิมๆในส่วนของเจ้าของเดิมแต่งท่อมานะครับเป็นท่อสแตนเลสคุณผู้ชมดูสิครับนะขนาดแค่แบบแต่งมานี่ก็หมดละอ่าเป็นหมื่นเลยนะนะครับผมแค่ท่อเนี่ยนะครับผมเพิ่มความเป็นสแตนเลสเข้ามานะครับผมตัวน็อตฝากระโปรงยังคงเดิมๆนะครับน็อตเดิมๆไม่เคยขยับเลยนะครับสภาพเดิมๆนะครับน็อตเดิมไม่เคยขยับคุณผู้ชมดูสติ๊กกงสติ๊กเกอร์นะสติ๊กเกอร์ต่างๆเนี่ยนะครับผมยังคงอยู่ครบนะฮะนี่นะครับ สามารถ test หรือว่าทดสอบได้หมดเลยนะครับผมนะครับนะในคันหน้าเดิมๆรับประกันนะครับสำหรับคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแต่อย่างใดแบบนี้ไม่มีมงคลคาร์เซ็นเตอร์ไม่ซื้อเข้าอย่างแน่นอนนะครับอ่ามาดูนะครับผมสำหรับคันนี้แล้วนะครับ แล้วบอกเลยนะครับคันนี้สุดคุ้มในราคาสุดพิเศษเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่ว่าได้ความคุ้มในเรื่องของรถสวยรถใหม่สภาพดีการันตีจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์รวมถึงนะครับผมเอ่อเลขไมล์ที่ค่อนข้างน้อย หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าโลแล้วก็ล้อแม็กนะครับเป็นแม็กเวลทั้งหมดเลยแล้วก็ความคุ้มนะครับเฉพาะล้อแม็กก็ สองหมื่น กว่าบาทละนะครับเดิมทีฟิวล้อกระทะฟิวก็ขายอยู่ที่ สี่เก้าเก้า นี่แหละนะครับแต่วันนี้แต่งเป็นของขวัญชุดพิเศษให้กับลูกค้าที่ตัดสินใจซื้อคันนี้นะครับไม่ได้คิดราคาเพิ่มนะครับเป็นของขวัญสุดพิเศษรีบตัดสินใจนะสี่เก้าเก้า เท่านั้นเองส่วนคันนี้ครับคุณผู้ชมครับมาดูที่ Isuzu นะครับผม Isuzu D-Max อ่า Spark Flat Deck นะครับผมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power เป็น model year ปี สอง พันยี่สิบ นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ในราคาพิเศษสำหรับคันนี้นะฮะ จริงๆ ตอนนี้ฟิลมีอยู่ทั้งหมด สี่ คันนะครับ เป็นรุ่น Limited Edition นะครับ คุณผู้ชมที่กำลังหารถรุ่นนี้ รถสไตล์นี้หาไม่มีแล้วนะนะครับ ทั้งหมด ก็จะมีเจ้าของหมดแล้ว ทีนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรถใหม่นะครับผม รถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ ไมล์เก้าสิบโล เก้าสิบ โลเนี่ย ระยะทางมาจากอาจจะมาจาก ศูนย์ขับมาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ แล้วก็ฟิลขับออกมาจอดรีวิวนิดๆหน่อยๆนะครับ เก้าสิบกว่าโล ทีนี้รถคันนี้ถือว่าสวยนะครับผม ตัวนี้ มาจาก อีซูซุตรีเพชรนะครับผมที่อุบลนี่แหละนะฮะ ถือว่าสวยเลยนะ รถใหม่อยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับคุณผู้ชมครับ แต่ทีนี้วันนี้นะครับผมเดิมทีมันเป็นล้อกระทะ คุณผู้ชมมาดูแม็กคันนี้สวยเลย ชุดแต่งจัดทรงให้ใหม่หมดเลยทั้งสองคันนะ แต่คันนี้นะครับจัดแม็กทรงสวยมากนะครับ เป็นแม็กเวลนะครับผม ตัวนี้เป็น ยางนะครับผมขอบ ขอบ สิบแปด นะครับผม สองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับผมเป็นแม็กเวลนะครับผมแต่งสวยทั้งสองคันทีนี้นะครับผมคันนี้ฟิลขายในราคาเพียงแค่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น มาดูที่ภายในของตัวรถนะครับ จริงๆฟิลไม่ได้แบบว่ารีวิวอะไรเยอะ คือมันคือรถมือใหม่ รถป้ายแดงนะครับ คันนี้มันเป็นรถป้ายแดงนะครับ นี่ ดูพลาสติกภายในนะครับคุณผู้ชมมันยังไม่แกะเลยนะครับ ยังไม่แกะยังหุ้มมาดีๆแบบนี้นี่เองนะครับผม ฉะนั้นแล้วภายในก็ยังคงใหม่มากนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเลขไมล์กันหน่อย นะฮะ เลขไมล์ นะ นี่คุณผู้ชมมาดูที่เลขไมล์ครับผม เลขไมล์ของคันนี้นะฮะ เลขไมล์นะครับผมอยู่ที่ เก้าสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะนะครับผมอยากมาดูตัวจริง อยากมาดูรถคันจริง มาดูได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ หรือว่าอยากจะให้ฟิวรีวิวเพิ่มเติมนะครับผมก็สามารถแจ้งได้เลยนะครับ ภายในตัวนี้ไม่มีเครื่องเสียงมานะครับผมก็สามารถไปติดจอเพิ่มเติมได้ หรือว่าเป็นเครื่องเสียงแบบวิทยุเฉยๆก็ได้นะไปเพิ่มเติมเป็นเกียร์ธรรมดาแบบแมนนวลกระจกเป็นแบบมือหมุนนะครับผมนะ และคันนี้นะครับผมเป็นตัวโครงสร้างเดียวกันกับ Isuzu Mu X นะครับซึ่งนะครับผมมันจะช่วงมันจะสั้นกว่ากระบะทั่วไป ทีนี้ในเรื่องของความคล่องตัวของตัวรถครับคุณผู้ชมครับมันสามารถตอบโจทย์ และแถมยังได้ตัวท้ายกระบะค่อนข้างกว้างนะครับบรรทุกของได้นะครับสามารถเปิดท้ายได้ทั้งสามทิศทางนะสำหรับคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้แหละดูนะฮะรถใหม่ป้ายแดงนะครับผมราคา หกแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท แต่วันนี้ฟิลไม่ขายราคานั้นนะครับ แต่งแม็กให้พร้อมล้อยางใหม่นะครับ ขายเพียงแค่ หกแสน สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับถือว่าราคาสุดคุ้มแล้วก็โดนใจมากๆนะครับชอบคันไหนเป็นเจ้าของคันนั้นได้เลยนะครับผม สองคันนี้นะครับพิเศษสำหรับคนที่ตัดสินใจไวเท่านั้นนะครับ ถ้ามั่นใจในเครดิตโทรหาฟิลได้เลยฟิลจัดให้ได้นะครับผมนะนะครับหรือว่าจะปรึกษาเรื่องของการออกรถทักมาเลยนะครับทั้งสองคันครับคุณผู้ชมครับซื้อเอ่อในส่วนของเงินผ่อนได้สบายนะครับผ่อนยาวๆได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวด หรือจะออกเป็นในส่วนของเงื่อนไขแบบซื้อเงินสด ทีนี้มันจะมี แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต้องเรียนแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับมี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองคันนะกรณีซื้อเงินสดนะครับผมแต่ว่ามาคุยกันได้นะเอาเป็นว่าวันนี้นะครับชอบคันไหนตัดสินใจเป็นเจ้าของคันนั้นได้เลยนะครับอย่าลืมติดต่อหากาฟิลได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยขอดูภาพชมเพิ่มเติมได้เลยนะครับส่วนวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะฮะอย่าลืมโทรหาฟิลแล้วก็รีบตัดสินใจเป็นเจ้าของความคุ้มทั้งสองคันความหล่อความเท่ทั้งสองคันรอคุณอยู่วันนี้ลาไปแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับ